รัตนสูตร ที่มา ในปรมัตถโชติกา ขุนทกทวรรณนา และ ปรมัตถโชติกา สุตตนิ ปาตวรรณนา เล่มที่สอง กล่าวว่า ครั้งหนึ่ง ในกรุงไวสาลี เกิดความแห้งแล้ง ข้าวยากหมากแพง พืชกล้าตายเพราะถูกแดดเผา ผู้คนล้มตายเป็นอันมากเพราะความอดอยาก มีศพเกลื่อนกล่นไปทั่วพระนคร อมนุษย์ได้กลิ่นซากศพ ก็พากันเข้ามาแทะกินเป็นอาหาร ผู้คนตายเพิ่มขึ้นเพราะความปฏิกูล ก็เกิดโรคระบาดแก่สัตว์ทั้งหลาย ชาวไวสาลีถูกภัยสามประการ คือ ทุพภิกขภัย อมนุษยภัย พยาธิภัยเบียดเบียน เกิดจากความทุกข์ร้อนไปทั่ว พวกเจ้าลิจฉวีได้รับการร้องทุกข์จากชาวเมืองว่าไม่เคยเกิดภัยพิบัติเช่นนี้ถึงเจ็ดรัชสมัย ภัยนี้อาจเกิดจากเจ้าผู้ครองนครไม่ทรงธรรม จึงเกิดภัยพิบัติขึ้น จึงพิจารณาและประชุมกันเพื่อหาทางแก้ไข และมีข้อเสนอว่า ขณะนี้ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว ทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลแก่หมู่สัตว์ มีอานุภาพมาก หากพระองค์เสด็จมาโปรด ภัยทุกอย่างก็จะสงบระงับไป จึงกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์เสด็จกรุงไวสาลี พระศาสดาทรงพิจารณาว่า หากตรัสรัตนสูตรในกรุงไวสาลี นอกจากความเดือดร้อนจักสงบลง มหาชนชาวไวสาลี เมื่อได้ฟังพระสูตรนี้แล้ว จักได้บรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก จึงรับคำ ทูลเชิญของพวก ลิจฉวี พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับว่า พระพุทธองค์ ทรงรับคำทูลเชิญแล้ว จึงได้ ตระเตรียมหนทาง ที่เสด็จให้ราบเรียบ เชิญเสด็จ พร้อมด้วยพระสาวก 500 รูป ให้เสด็จไปทางแม่น้ำคงคา พระราชารับสั่ง ให้โปรยดอกไม้ปักธงชัย และ เศวตฉัตรสองชั้นเพื่อต้อนรับ พระพุทธองค์ตลอดทาง เมื่อทรงเสด็จถึงเมืองไวสาลี มหาเมฆจากทิศทั้งสี่ ก็ตั้งเค้าขึ้น เป็นที่อัศจรรย์ด้วยอำนาจ เทวฤทธิ์ วรุณเทพ ก็นำฝนโปรยลงสู่ปฐวีอย่างหนัก ทำให้ ในทุกแห่งหน มีน้ำไหลไปเพียงเข่า ซากศพทั้งปวง ก็ถูกพัด พาลงสู่แม่น้ำคงคา พื้นดินก็สะอาด ทรงรับสั่ง ให้พระอานนท์สาธยายรัตนสูตร ด้วยการกล่าวสัจจวาจา อันอาศัยคุณ ของพระรัตนตรัย เพื่อกำจัด อุปัทวะเหล่านั้นที่ประตูเมือง แล้วประพรม น้ำพระพุทธมนต์ จากกำแพงเมืองทั่วไปในพระนคร พวกอมนุษย์ ต่างพากันหนีออกจากพระนครไป อุปัทวภัยก็สงบลง ชาวเมืองไวสาลี ที่เจ็บไข้ด้วยโรคาพาธทั้งหลาย ก็หายในทันที มหาชนทั้งหลาย ต่างพากันออกจากที่พัก มาบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยดอกไม้ของหอมเป็นต้น เจ้าลิจฉวี ได้กราบทูลพระพุทธองค์ เสด็จไปประทับยัง สัณฐาคารใจกลางพระนคร พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ แม้ท้าว สักกะจอมเทพ ก็จะ ประทับนั่งใกล้ กับเทวบริษัทในเทวโลก พระพุทธองค์ได้ตรัสรัตนสูตรนั้นแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอีก7 วัน ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ความสวัสดีได้มีแก่ราชตระกูล มหาชน อุปัทวะทั้งปวงสงบลง การบรรลุมรรคผลได้เกิดมีแก่ชนทั้งหลายมากมาย ครั้งนั้นท้าวสักกะทรงดำริว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอาศัยคุณของพระรัตนตรัย กระทำสัจจวาจา ทำความสวัสดีแก่ชาวพระนคร แม้เราเองก็พึงอาศัยคุณของพระรัตนตรัย กล่าวเพื่อความสวัสดีแก่ชาวพระนครด้วย จึงตรัสคาถาสามบทสุดท้าย กรณีเมตตาตสุตตตัง กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทัง อภิสะเมจะ สักโก อุชูจะสุหุชูจะ สุจโวจัสสะมุทุอนะติมานิ สันตุสโต ขออภัยค่ะ สันตุสโก จะสุภโรจะ อัปปะกิจโจ จะรัตระหุกะวุฒิ สันตินะทะริโย จะนิปโกจะ อัปปะคัพโผ กุเลสุ อนะคุคิโท นะจะคุตถัง สมาจเลกินจิ เยนะวินยูปะเล อุปวะเทยุง สุขิโน วา เคมิโนโหนตุ สัพเพ สัตตาภวันตุ สุขิตัตตา เยเกจิปานะภูตัทธิตสา วา ถาวราวา อนะวเสสา ทีฆาวาเยมหันตวา มัชฌิมารัสสกา อนุกะถูรา ทิฏฐาวาเย จะ อะทิฏฐา เยจะ ทูเร วะสันติ อวิทูเร ภูตาวา สัมภเวสีวา สัพเพสัตตา ภวันตุ สุขิตัตตา นะปะโร ปะรัง นิกุพะเพทะ นาติ มัญเยถะ กัตถจินัง กิญจิ ภยาโรสนา ปะคีทะสัญญา นายะยะ มัญสัสสะ สุขะมิจเฉยะ มาตายะถา นิยังปุตตัง อายุสา เอกะปุตตะมะนุรักเข เอวัมปิ สัพพะ ภูเตสุ มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง เมตัญจะ สัพพะ โลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง อุทธัง อโธ จะริยัญจะ อะสัมพาทัง อะเวรัง อะสะปัตตัง ปะติจจัญจะรัง นิสิน โน วา สะยาโน วายาวะตัสสะ วิคะตะมิตโถ เอตังสะติง อะทิฏ เสยยะ พะมะเมตัง วิหารัง อิทะมาหุ ทินจิญจะ อนุปะคัมมะ สีวะรา สีละวา ทัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุวิเนยยะเคทัง นะหิชาตุ คัพภะเสยัง ปุนะเรตีติ กรณียเมตตาสูตร แปล กุลบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์ ปรารถนาเพื่อจะ ตรัสรู้ สันตบท พึงบำเพ็ญไตรสิกขา กุลบุตรนั้นพึงเป็นผู้อาจหาญ เป็นผู้ตรงซื่อตรงว่าง่าย อ่อนโยน ไม่เย่อหยิ่งสันโดษ เลี้ยงง่าย มีกิจน้อย มีความประพฤติเบา มีอินทรีย์อันสงบแล้ว มีปัญญา เครื่องรักษาตน ไม่คะนอง ไม่พัวพัน ในกุศลทั้งหลาย และไม่พึงประพฤติ ทุจริตเล็กน้อย อะไร ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านผู้รู้ เหล่าอื่นติเตียนได้ พึงเจริญเมตตาไปในสัตว์ทั้งหลายว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้มีสุข มีความเกษม มีตนถึงความสุขเถิด จงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจและปลอดภัยเถิด สัตว์มีชีวิตเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีอยู่ เป็นผู้สะดุ้ง หรือเป็นผู้มั่นคง ไม่มีส่วนเหลือ สัตว์เหล่าใดมีกายยาวหรือใหญ่ ปานกลางหรือสั้น ผอมหรือพี ที่เราเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็น อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ ที่เกิดแล้วหรือแสวงหาที่เกิด ขอสัตว์ทั้งหมดนั้นจงเป็นผู้มีตนถึงความสุขเถิด ผู้อื่นไม่พึงข่มขู่สัตว์อื่น ไม่พึงดูหมิ่นอะไรที่เขาในที่ไหนๆ ไม่พึงปรารถนาทุกข์ให้แก่กันและกัน เพราะความกริ้วโกรธ เพราะความเคียดแค้น มารดาถนอมบุตรคนเดียว ผู้เกิดในตน แม้ด้วยการยอมสละชีวิตได้ฉันใด กุลบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์ พึงเจริญเมตตา มีในใจไม่มีประมาณ ในสัตว์ทั้งปวง แม้ฉันนั้น ก็กุลบุตรนั้น พึงเจริญเมตตา มีในใจไม่มีประมาณ ไปในโลกทั้งสิ้น ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ไม่คับแคบ ไม่มีเวร ไม่มีศัตรู กุลบุตรผู้เจริญเมตตานั้น ยืนอยู่ก็ดี เดินอยู่ก็ดี นั่งอยู่ก็ดี นอนอยู่ก็ดี พึงเป็นผู้ปราศจากความง่วงเหงาเพียงใด ก็พึงตั้งสตินี้ไว้เพียงนั้น บัณฑิตทั้งหลายกล่าววิหารธรรมนี้ว่า เป็นพรหมวิหารในธรรมวินัยของพระอริยสัจเจ้านี้ และกุลบุตรผู้เจริญเมตตา ไม่เข้าไปอาศัยทิฏฐิ เป็นผู้มีศีล ถึงพร้อมแล้วด้วยทัสนะ นำความยินดีในกามทั้งหลายออกได้แล้ว ย่อมไม่เข้าถึงความนอนในครรภ์อีก โดยแท้แล กรณีเมตตาสูตร ที่มา ครั้งหนึ่ง ในเวลาใกล้ดิถีเข้าพรรษา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ ณ พระเชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี ภิกษุ500 รูป เรียนพระกรรมฐานจากสำนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทูลลา ไปบำเพ็ญสมณธรรม ในสถานที่อันสงัด ได้เดินทางถึง ราวป่าหิมพานต์ ปัจจันตประเทศมีสีเขียว มีร่มเงาทึบเย็น มีภูมิภาคราบเรียบไปด้วยทรายสะอาด เย็นดีเสมือนแผ่นเงิน ข่ายมุกดาล้อมด้วยชลาลัย จึงพักอยู่คืนหนึ่ง ณ ที่นั้น ในเวลารุ่งอรุณ ก็เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่ไกลนัก ประชาชนในหมู่บ้านนั้นเห็นภิกษุเหล่านั้นก็มีความเลื่อมใส ได้ถวายอาหารบิณฑบาตและอาราธนาให้ภิกษุเหล่านั้นอยู่จำพรรษาณราวป่านั้น ภิกษุเหล่านั้นรับนิมนต์แล้วได้บำเพ็ญสมณธรรม ด้วยการปรารภความเพียรตลอดกลางวันกลางคืน ที่กุฏบ้าง ที่โคนต้นไม้บ้าง เหล่าเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ณต้นไม้นั้น ต่างพากันลงมาจากต้นไม้อันเป็นวิมานของตน และพากันคิดว่า ภิกษุเหล่านี้คงจักเดินทางในวันรุ่งขึ้น ครั้นวันรุ่งขึ้นเป็นวันเข้าพรรษา ภิกษุเหล่านั้นได้อธิษฐานเข้าพรรษาณที่นั่น สร้างความผิดหวังให้กับเหล่าเทวดา จึงร่วมกันคิดว่าพวกเราจักแสดงอารมณ์ที่น่ากลัวแก่ภิกษุทั้งหลาย โดยได้เนรมิตกายเป็นยักษ์บ้าง ทำเสียงน่ากลัวบ้าง ทำกลิ่นอันเหม็นบ้าง ภิกษุเหล่านั้นไม่อาจทำจิตให้สงบบำเพ็ญสมณธรรม เกิดความกลัวต่อภัยแห่งการเบียดเบียนนั้น จนทำให้ซูบผอมเป็นโรคผอมเหลือง ภิกษุทั้งหลายจึงปรึกษากันว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติการอยู่จำพรรษาไว้สองอย่างคือ พรรษาต้น และพรรษาหลัง ก็เสนาสนะนี้ไม่เป็นที่สัปปายะแก่พวกเรา จึงไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลให้ทรงทราบ ถึงอารมณ์ที่น่ากลัวจนไม่สามารถที่จะบำเพ็ญสมณธรรมได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า สถานที่แห่งนั้นเหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม เมื่อเธอทั้งหลายอยู่ณที่นั่นจักบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะ จึงประทานเมตตาปริตรให้ภิกษุเหล่านั้นได้เรียนสาธยายพระสูตรนี้เสมอเสมอสำหรับป้องกันตัวและเป็นกรรมฐาน ตรัสกับภิกษุเหล่านั้นว่า พวกเธอจงอยู่ราว พวกเธอจงอยู่ในราวป่านั้นนั่นแหละ และจงเคาะระฆังในวันธรรมสวนะ8 วันต่อเดือน แล้วจงสวดพระสูตรนี้ จงทำธรรมกถา กล่าวธรรม สนทนาธรรม อนุโมทนากัน จงแสร้งเสพเจริญ ให้มาก ซึ่งกรรมฐานนี้นี่แหละ พวกอมนุษย์เหล่านั้นจักไม่แสดงอารมณ์น่าสะพรึงกลัวนั้น จักเป็นผู้หวังดี หวังประโยชน์แก่พวกเธอแน่แท้ ภิกษุเหล่านั้นรับพระพุทธดำรัสแล้ว กราบถวายบังคมลา แล้วกลับไปยังสถานที่เดิม สาธยาย เมตตาปริตร ตั้งแต่นอกป่าจนถึงในป่าอันเป็นที่พัก ทำตามพระพุทธดำรัสทุกประการ เทวดาทั้งหลายเกิดปิติโสมนัสว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายช่างหวังดีหวังประโยชน์แก่พวกเรา แล้วพากันเก็บกวาดเสนาสนะ จัดแจงน้ำร้อน จัดการอารักขา ภิกษุเหล่านั้นก็พากันเจริญเมตตา ทำเมตตาให้เป็นบาต เริ่มวิปัสสนากรรมฐาน ก็บรรลุพระอรหันต์อันเป็นผลเลิศภายในไตรมาสนั้นนั่นเอง ขันธปริตตัง วิรูปักเขหิ เมเมตัง เมตังเอราปะเถหิเม ฉัพพยาปุตเตหิ เมเมตัง เมตัง กัณหาโคตะมะเกหิ จะอุปะทะเกหิ เมเมตัง เมตัง ทิปาทะเกมิหิเม จตุปะเทหิ เมเมตัง เมตัง พหุปะเทเหมิเม มามัง อปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิ ทิปาทะโก มามัง จตุปะโทหิงสิ มามังหิงสิ พหุปะโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา จะเกวลา สัพเพ ภันทานิ ปัสสันตุ มากินจิ ปาปะมาคะมา อัปปะมาโน พุทโธ อัปปะมาโน ธัมมัง อัปปะมาโน สังโฆ ปะมาณวันตานิ สิริงปะปานิ อาหิ วิชชิกา สตะปะที อุณนานาภี สะภะระภู มูสิกา กะตาเมรักขา กะตาเมปะริตา ปะภิกกะมันตุภูตานิ โสหัง นะโม ภะคะวะโต นะโม สันตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง ขันธปริตร แปล ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลาย สกุลวิรูปักษ์ด้วย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลาย สกุลเอราปถะด้วย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลาย สกุลฉัพพยปุตตะด้วย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลาย สกุลกัณหาโคตมกะด้วย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าด้วย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีสองเท้าด้วย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีสี่เท้าด้วย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีมากเท้าด้วย สัตว์ไม่มีเท้าอย่าเบียดเบียนเรา สัตว์สองเท้าอย่าเบียดเบียนเรา สัตว์สี่เท้าอย่าเบียดเบียนเรา สัตว์มากเท้าอย่าเบียดเบียนเรา ขอสรรพสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย และเหล่าภูตะทั้งหมดจนสิ้นเชิง จงประสบแต่ความเจริญด้วยกันทั้งหมดเถิด โทษลามกไลๆ อย่าได้มาถึงแล้วแก่สัตว์เหล่านั้น พระพุทธเจ้าทรงพระคุณหาประมาณมิได้ พระธรรมทรงพระคุณหาประมาณมิได้ พระสงฆ์ทรงพระคุณสุดที่จะประมาณ สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย คือ งู แมงป่อง ตะเข็บ ตะขาบ แมงมุม ตุ๊กแก หนู เหล่านี้ล้วนมีประมาณ การรักษาอันเรากระทำแล้ว การป้องกันอันเรากระทำแล้ว หมู่สัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปเสีย เรานั้นกระทำการนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ กระทำนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์อยู่ ที่มา ขันธปริตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี มีภิกษุรูปหนึ่งได้เจริญสมณธรรมในป่า ถูกงูกัดที่นิ้วเท้า มรณภาพลง ภิกษุทั้งหลายพากันประชุมสนทนาเรื่องที่ภิกษุถูกงูกัดมรณภาพแล้ว สมเด็จพระผู้มี
ภาคเจ้าได้เสด็จมาสถานที่แห่งนั้น ทรงทราบเรื่องทั้งหมด แล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ชะลอย เธอจะไม่ได้แผ่เมตตาไปในสกุลพญางูทั้งสี่ คือ พญางูวิรูปักษ์หนึ่ง พญางูเอราบถหนึ่ง พญางูฉัพพยาวุธหนึ่ง พญางู กัณหาโคดมหนึ่ง ถ้าเธอแผ่เมตตาไปในสกุลพญางูทั้งสี่ งูก็จะไม่กัดเธอเลย แม้ดาบสทั้งหลายซึ่งเป็นบัณฑิตแต่ปางก่อน ก็ได้เจริญเมตตา ในตระกูลพญางูทั้งสี่ และได้รับความปลอดภัย เพราะอาศัยตระกูลพญางูเหล่านั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป เธอทั้งหลายจงพากันเจริญเมตตาไปในสกุล พญางูทั้งสี่